ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
กำปั้นจิ๋วที่แลดูเปราะบางประทับบนทรวงอกเซียซานทำให้เขาหน้าแดงวาบตามด้วยหวานปะแล่มในคอเลือดสดคำหนึ่งกระอักพุ่งร่างเซียซานกระเด็นกลับหลังอย่างทุลักทุเลชัดเจนว่าหนึ่งหมัดอันหนักหน่วงของจื่อเหยียนทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสพละกำลังสุดสะพรึงของจื่อเหยียน ต่อให้เป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธก็ยากจะต้านทาน บัดซบบังอาจลอบกัด ขณะร่างถลาไปด้านหลังเสียซานสะบดด่าด้วยความเดือดดาลพอฟังเซียวเหยียนสายหน้าเยาะหยันไม่ได้พูดพล่ามแสงอัศนีแลบแปลบใต้ฝ่าเท้า ร่างโผล่พรวดเบื้องหน้าเสียซานในพริบตาควงไม้บรรทัดยักษ์เป็นวิถีโค้งสุดสยองชักนำเสียงท้าลมแหลมสูงหวดเปรี้ยงบนศีรษะเสียซานไม่มีปราณี เรื่องจำพวกกระหน่ำตีสุนัขตกน้ำเซียวเหยียนไม่เคยรังเกียจเดียดฉันหากสบจังหวะเมื่อใดยังจะลงมือหารือโหดกว่าปกติ เพราะหนึ่งหมัดของจือเหยียนเมื่อครู่ปราณยุทธในกายเซียซานเกิดอาการอืดอาดผิดวิสัยเซียซานตระหนักดีนี่เป็นสัญญาณเตือนแห่งหายนะภัยเมื่อเผชิญกับการโจมตีดุเดือดของเซียวเหยียนอีกคำรบเขากลับไม่กล้าแข็งชนแข็งแล้วดังนั้นได้แต่หลบไปหลบมาหลีกเลี่ยงท่าโจมตีของไม้บรรทัดยักษ์นั้นอย่างทุลักทุเลไม้บรรทัดยักษ์ฟาดลมเซียวเหยียนแค่นหัวเราะพลันเหวี่ยงไม้บรรทัดเหล็กดำไปทางเซียซานแต่บึงหนีการโจมตีก่อนหน้านี้ของเซียวเหยียนเส้นลมปราณในกายเซียซานเริ่มปวดตุบๆตอนนี้ไม่มีแรงหนีอีกแล้วเขาได้แต่ทำตาปริบๆมองดูไม้บรรทัดยักษ์กระแทกใส่ร่างตนพรวด พ่นเลือดอีกคำในดวงตาเซียซานฉายแววเข็ดขยาดในที่สุดหากเป็นเช่นนี้ต่อไปวันนี้เขาต้องดับดิ้นในมือเซียวเหยียนเหมือนกับอูหยาแน่กัดฟันแน่นเซียซานโยกย้ายปราณยุทธสุดฤทธิ์กระพือปีกปราณยุทธบนหลังหยิบยืมแรงผลักของไม้บรรทัดยักษ์ทะยานร่างไปทางซุ้มประตูสำนักหมื่นแมงป่อง คิดหนีหรือ เห็นท่าทีของเซียซานเซียวเหยียนแค่นหัวเราะอีกคำหนึ่งร่างโชว์ปูบปลายเท้าสะกิดบนไม้บรรทัดเหล็กดำที่เหวี่ยงออกไปเมื่อครู่ร่างประหนึ่งอินทรียักษ์ถลาตามไปติดๆด้วยความเร็วของเซียวเหยียนใครจะไล่กวดเซียซานที่เจ็บหนักย่อมไม่เป็นปัญหาพริบตาเดียวเซียวเหยียนก็โผล่ขึ้นเบื้องหน้าเซียซานเขาสยะยิ้มชั่วร้ายให้อีกฝ่ายพลันบิดตัวคราหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหลังเซียซานอย่างอัศจรรย์ เห็นเซียวเหยียนไล่กวดมาเซียซานหน้าซีดเผือดด้วยสภาพของเขาในตอนนี้ไม่มีทางต่อต้านเซียวเหยียนได้แน่ ผู้อาวุโสในสำนักยังไม่รีบมาช่วยอีก ปราณยุทธในกายเอื่อยเฉยถึงขีดสุดใต้ความหดหู่อับเฉาเสียซานได้แต่ส่งเสียงตะคอกเหล่าผู้อาวุโสสำนักหมื่นแมงป่องที่กำลังโรมรันกับศัตรูอยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงตะคอกของเซียซานผู้อาวุโสหลายคนนั้นกัดฟันสู้ตายหมายสลัดหลุดจากคู่ต่อสู้ทว่าสุดท้ายมีเพียงผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธสองคนที่ปลีกตัวได้สำเร็จจากนั้นพลิ้วกายมาหาเซียซานปานฟ้าแลบ <laughs> ก้าวก่ายการต่อสู้ของคนอื่นหาไม่ใช่เรื่องดี ทั้งสองเพิ่งตะบึงมาได้ไม่กี่เมตรเงาร่างเพรียวเล็กสายหนึ่งปราดมาร่างลอยค้างกลางอากาศเปล่งเสียงหัวเราะเจ้ยแจ้วใส่หัวไป โดนขวางทางในช่วงหน้าสิวหน้าขวานมหาราชันยุทธสองคนนั้นเอตโรตวัดมือซัดกระแสปราณยุทธสองสายออกไปขับไล่จือเหยียนเห็นอีกฝ่ายลงมือกระทันหันจือเหยียนสะแยะปากกำปั้นจิ๋วบีบแน่นเค้นเสียงฮึในคอและปล่อยมาจู่โจมกระแสปราณยุทธสองสายนั้นอย่างไม่เกรงใจพละกำลังสุดสะพรึงกระหน่ำปราณยุทธสองสายนั้นเป็นความว่างเปล่าท่ามกลางสายตาอึ้งตะลึงของมหาราชันยุทธสองคนนั้น บังอาจทำร้ายข้าหาที่ตายเบะปากเยาะหยันประกายแสงสีม่วงแจ่มจ้าแผ่พุ่งจากในกายจือเหยียนพลันร่างหายวับโผล่พรวดตรงหน้ามหาราชันยุทธคนหนึ่งควงกำปั้นเล็กจิ๋วทุบกระหน่ำกลางอกของอีกฝ่ายเป็นชุดภายใต้การร่ายรำกำปั้นห่วงอากาศผืนนั้นปรากฏรอยยับย่น เสียงท้าลมคมกริบสะเทือนแก้วหูมหาราชันยุทธผู้นั้นแทบแตกผจญกับการโจมตีดุเดือดของจือเหยียนมหาราชันยุทธผู้นั้นหน้าถอดสีเร่งผนึกปราณยุทธเป็นม่านแสงเคลือบคลุมผิวกายแต่ม่านแสงชั้นนี้กลับแหลกเป็นเสียงภายใต้การโจมตีถี่ยิบของจือเหยียน ถูกจือเหยียนเหนี่ยวรั้งไว้เช่นนี้มหาราชันยุทธสองคนนั้นย่อมพลาดโอกาสยื่นมือช่วยที่ดีที่สุดไปและเห็นหนึ่งฉากนี้เสียสารได้แต่กัดฟันกรอดเตรียมโคจรปราณยุทธอีกรอบทว่าเพิ่งคิดเสร็จเสียงหัวเราะเยียบเย็นดังขึ้นด้านหลังเจ้าสำนักเซียซานดูท่าวันนี้ท่านคงไม่มีโอกาสได้เห็นชัยชนะของสำนักหมื่นแมงป่องแล้ว เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นด้านหลังสร้างความเหน็บหนาวทั่วกายเสียซานเอี้ยวคออย่างยากเย็นใบหน้าเหี้ยมหาญที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมปรากฏแก่คันลองสายตาเห็นเสียซานหันมองมาเซียวเหยียนส่งยิ้มเลือดเย็นให้ตามด้วยกำหมัดแน่นทุบลงไปกลางหลังสุดแรง อย่า เห็นท่วงท่าของเซียวเหยียนเสียซานตกใจจนขวัญบินใต้แรงกดดันแห่งความตายแม้แต่ซุ้มเสียงยังเปลี่ยนเป็นแหลมสูงแล้วได้ยินเสียงกรีดร้องอันไร้ค่าของอีกฝ่ายประกายยิ้มเยาะในดวงตาของเซียวเหยียนยิ่งเข้มขึ้นกำปั้นบรรลุถึงครึ่งทางเสียงตวาดดังสมทบแปดสุดยอดพิฆาต สิ้นเสียงพลังลมเหนือกำปั้นพลันปะทุกำลังภายในขุมหนึ่งผนึกแน่นในกระดูกอย่างรวดเร็วห่วงกระพริบตาโหมซัดบนสันหลังของเซียซานเต็มเหนียวกำลังภายในแฝงพลังทำลายล้างรุนแรงแล่นผ่านกำปั้นของเซียวเหยียนทะลวงสู่ในกายเซียซานโผล่ พละกำลังอันน่ากลัวระเบิดแตกกลางหลังเซียซานเศษพลังสะเทือนเสื้อผ้าบนร่างขาดกระจุยตามติดด้วยเสียงทึบต่ำแปลกหูเสียงหนึ่งแพร่ดังจากในกายเซียซานหลังจากเสียงนี้ดังขึ้นร่างเซียซานแข็งทื่อในบัดดลใบหน้าปราศจากสีเลือดอึดใจถัดมาเขากระอักเลือดคำหนึ่งในน้ำเลือดยังเจือปนเศษอวัยวะที่ถูกกระแทกจนแหลกเละชัดเจนว่ากำลังภายในที่ระเบิดแตกภายในกายได้กำนันหนึ่งท่าโจมตีระดับพิฆาตแก่เขา เสียงทึบต่ำดังสนั่นผู้แกร่งกล้าของทั้งสองฝ่ายที่กำลังโรมรันพันตูรอบบริเวณนั้นต่างหยุดมือในทันทีเพ่งมองมาที่สังเวียนต่อสู้ของเซียวเหยียนกับเซียซานเป็นตาเดียว เห็นสีหน้าซีดเผือดและกลิ่นอายที่ระโหยลงทุกขณะในดวงตาผู้แกร่งกล้านิกายพิษต่างผุดแววตะลึงปนลิงโลดส่วนผู้แกร่งกล้าสำนักหมื่นแมงป่องกลับมีสีหน้าสะเทือนขวัญภายใต้สายตาจับจ้องนับไม่ถ้วน ปีกปราณยุทธบนหลังเซียซานเริ่มพร่าเลือนอึดใจถัดมาเซียวเหยียนค่อยพรูลมหายใจแรงๆเจ้าหมอนี่หนังเหนียวจริงๆถึงขั้นสำแดงไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบคลื่นแล้วก็ยังสร้างหายนะใหญ่หลวงแก่มันไม่ได้และถ้าไม่ใช่เพราะจือเหยียนลอบโจมตีเกรงว่ายังต้องโรมรันพันตูอีกพักใหญ่จึงจะเผด็จศึกได้ ท่านเจ้าสำนัก เห็นเซียซานพุ่งเหลาลงมาจากเวหาผู้แกร่งกล้าสำนักหมื่นแมงป่องสองตาเบิกกว้างในศึกสงครามชนิดนี้ระดับเจ้าสำนักถูกจู่โจมสังหารต่อหน้าธารกำนันนี่สร้างความสะเทือนขวัญแก่พวกเขาอย่างยิ่งยวดศิษย์ทั่วไปของสำนักหมื่นแมงป่องเหนือพื้นบัดนี้ขวัญกำลังใจสลายสิ้นแต่ละคนสีหน้าซีดสลด บัดซบฆ่ามันล้างแค้นให้เจ้าสำนัก บนนภาอากาศสายตาอาฆาตแค้นทั้งหมดมารวมกันบนร่างเซียวเหยียนในพริบตา เพิ่งเปิดศึกได้ไม่กี่ชั่วโมงก็มีผู้แกร่งกล้าสำนักหมื่นแมงป่องตกตายในมือเขาถึง3 คนนำซ้ำทั้งหมดนั้นยังอยู่ระดับมหาราชันยุทธที่จะไม่ให้คนของสำนักหมื่นแมงป่องเกลียดชังเซียวเหยียนเข้ากระดูกได้อย่างไร ตอนนี้ยังมาสูญเสียเซียซานอีกคนยิ่งสร้างความเดือดดาลแก่ผู้แกร่งกล้าเหล่านั้นถึงขีดสุดยามนั้นเสียงผรุสวาทกลายเกรี้ยวดังขรมผู้แกร่งกล้าสำนักหมื่นแมงป่องต่างโหมกำลังเต็มพิกัดเพื่อสลัดหลุดจากคู่ต่อสู้แล้วกรูเกลียวไปทางเซียวเหยียนยังเจ็บแค้นเห็นเงาคน10 กว่าสายจู่ๆโผล่พุ่งมาเซียวเหยียนใจหายวาบดูท่าเจ้าพวกนี้จะโมโหจนเสียสติแล้ว <laughs> เจ้าพวกสำนักหมื่นแมงป่องทั้งหลายคู่ต่อสู้ของพวกเจ้าคือพวกเราต่างหากใครจะต่อแย้คุณชายเหยียนจงถามความเห็นพวกเราก่อน แน่นอนเหล่าผู้แกร่งกล้าของนิกายพิษก็ไม่ใช่ชนชั้นเบาปัญญาบัดนี้พวกเขาครองความได้เปรียบความฮึกเหิมพุ่งทะลุขีดสูงสุดเงาแสงหลายสายวูบวาบชิงปราดถึงข้างกายเซียวเหยียนก่อนพวกสำนักหมื่นแมงป่องก้าวหนึ่งแล้วตั้งขบวนโอบล้อมเซียวเหยียนไว้ตรงกลางหัวเราะเยาะหยันมองดูฝ่ายตรงข้ามที่คิดจะลุมกลุ่มโจมตีคุณชายเหยียนท่านพักหายใจสักครู่เจ้าพวกนี้มอบให้พวกเราก็พอ ผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธของนิกายพิษคนหนึ่งหันมายิ้มบอกเซียวเหยียนประกายตาเปี่ยมแววเคารพยำเกรงผลงานของเซียวเหยียนพิชิตใจพวกเขาเรียบร้อยแล้วเซียวเหยียนยิ้มพยักหน้าต่อกรผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธรวดเดียวถึง3 คนก็คือภาระหนักอึ้งสำหรับเขายามนั้นไม่ได้บายเบียงไหวกายวูบหนึ่งปราดจากวงต่อสู้แห่งนี้ไปโผล่บนนภาอากาศที่สูงขึ้นไปยัดโอสถใส่ปากคำหนึ่งกลืนเอื้อกเอื้อกลงท้องรับรู้ถึงพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นค่อยๆก่อตัวขึ้นในกายยามนี้ค่อยถอนใจโล่งอก เงยหน้ามองดูสนามสัประยุทธ์ระหว่างเหมยตู้ซากับผู้พิทักษ์กฎเถี่ย พละจากการต่อสู้เซียวเหยียนเบากายขึ้นอักโขร่างลอยล่องกลางอากาศตีหน้าขรึมมองดูวงต่อสู้ที่อยู่ไม่ไกลตรงนั้นเงาคนสองสายตัดสลับฉับไวดุจภูตพรายคลื่นพลังงานสั่นสะเทือนห้วงอากาศจนบิดเบี้ยวสังเวียนต่อสู้ด้านนั้นไม่ว่าผู้แกร่งกล้าคนใดก็ไม่กล้าเฉียดใกล้เพราะทุกคนล้วนทราบการเฉือนคมของระดับปรมาจารย์ยุทธต่อให้ระดับมหาราชันยุทธก็ไม่มีทางให้สอดมือ พี่ชัยหลินเป็นอย่างไรบ้าง ข้างกายเซียวเหยียนร่างเพรียวเล็กสายหนึ่งโฉบมาจือเหยียนพินิจการต่อสู้ของคู่นั้นรู้สึกที่ถึงคลื่นพลังสุดสะพรึงที่แผ่กระจายจากจุดกระทบของเงาสองสายบนดวงหน้าน้อยๆเผยรอยเครียดเคร่งก่อนถามด้วยน้ำเสียงปริวิตก พลังฝีมือของนางกับผู้พิทักษ์กฎเทียของตำหนักเจตพูดนั้นไม่ต่างกันมากนักฉะนั้นสองฝ่ายต่างอย่างเชิงในเวลาอันสั้นคงยากจะตัดสินแพ้ชนะ เซียวเหยียนกล่าวอย่างครุ่นคิดศึกชี้ชะตาระหว่างผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธโดยปกติมักใช้เวลายาวนานแต่โดยนิสัยของเหมยตู้ซาและผู้พิทักษ์กฎเทียย่อมไม่ยินดียืดเยื้อฉะนั้นอีกไม่นานการสับประยุทธ์สนามนี้ก็จะรู้ผล ได้ยินเช่นนั้นจือเหยียนพงกศีรษะเบาๆดวงตาแวววับมุ่งมองไปทางวงต่อสู้อีกวงหนึ่งตรงนั้นมีกรงขังไร้สภาพที่อบอวลด้วยไอหมอกสีเทาม่วง แต่คนภายนอกไม่ทราบสถานการณ์ภายในนั้นแม้แต่น้อย เซียวเหยียนมองตามเส้นสายตาจือเหยียนไปต้องมุ่นคิ้วเล็กน้อยเซียวอีเซียนและเซียวปี้เหยียนเข้าสู่กรงขังไร้สภาพนั้นมานานมากแล้วยังคงปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆที่แท้ฝ่ายไหนเป็นต่อหามีผู้ใดล่วงรู้ไม่เซียวเหยียนและจือเหยียนยืนตระหง่านกลางฟ้าสายตาจ้องเขม็งที่วงต่อสู้ของเหมยตู้ซาและผู้พิทักษ์กฎเทียเวลานี้ศึกระหว่างนิกายพิษกับสำนักหมื่นแมงป่องหลังเซียวเหยียนออกโรงขจัดผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธไป3คนนิกายพิษเป็นฝ่ายมีเปรียบอย่างเห็นได้ชัดการคว้าชัยเป็นเพียงปัญหาด้านเวลาเท่านั้นและแน่นอนผลสรุปจะเป็นเช่นไรยังต้องขึ้นอยู่กับการต่อสู้ของระดับปรมาจารย์ยุทธทั้งสองสนามหากเหมยตู้ซาและเซียวอีเซียนชนะเช่นนั้นผลสุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดนิกายพิษจะกลืนกินสำนักปืนแมงป่องสำเร็จกลายเป็นกลุ่มอิทธิพลสูงสุดแห่งจักรวรรดิชูหวินและเซียวเหยียนก็จะได้ตัวผู้แกร่งกล้าของตำหนักเจตพูดมาคาดคั้นข้อมูลเกี่ยวกับตำหนักเจตพูดสมดังปรารถนาแต่หากผู้พิทักษ์กฎเทียและเซียปี้เหยียนเป็นฝ่ายมีชัยเซียวเหยียนก็ต้องนำพาพวกพ้องหนีตายในบัดดลต่อให้เขาเทหมดหน้าตักก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธเด็ดขาดเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของศึกครั้งนี้ยังคงอยู่ที่สนามรบของระดับปรมาจารย์ยุทธสองแห่งนั้น ปิ้ง เงาคนตัดสลับกระบี่ปะทะเส้นโซ่กลางเวหาก่อเกิดคลื่นกระแทกแผ่กำจายรวมทั้งสะเก็ดไฟและเสียงกังวานใส เหมยตู้ซาสีหน้าเย็นเฉียบ กระบี่ในมือกรีดวาดเป็นเส้นโค้งพิสดารแทงเฉียงเฉียงใส่ชายโครงของผู้พิทักษ์กฎเทียอย่างกลิ้งกลอก สุดท้ายทะลวงเข้าใจกลางหมอกดำกลุ่มนั้น กระบี่ยาวพอแทงก็ถอยกลับ เหมยตู้ซาไหวกายวูบหนึ่ง หลุดพ้นจากขอบเขตตีโต้ของผู้พิทักษ์กฎเทียก้มหน้ามองกระบี่แวบหนึ่ง ต้องหมุนคิ้วเรียวงาม บนนั้นปราศจากคราบเลือดทว่าพินิจจะหมอกดำที่สั่นกระเพื่อมรุนแรงหนึ่งกระบี่เมื่อครู่นี้ยังคงบังเกิดผลอยู่บ้าง ถ้ากระบี่ที่กลอกกลิ้งนัก ที่แท้เป็นผู้แกร่งกล้าจากสารทิศใดฉะไหนข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนหมอกดำที่ไหวกระเพื่อมค่อยๆนิ่งลง ผู้พิทักษ์กฎเทียกวาดมองเหมยตู้ซายังดุกร้าวสำหรับวาจาของผู้พิทักษ์กฎเทียเหมยตู้ซาหาใส่ใจไม่ นางปั้นหน้าเหี้ยมหาญดวงเนตรเรียวยาวเปี่ยมแววเข่นฆ่ายกเว้นกับคนที่รู้จักคุ้นเคย องค์ราชินีเหมยตู้ซาแห่งเผ่านาคาท่านนี้ ไม่เคยตระหนี่กลิ่นอายพิฆาตของตนแม้แต่น้อยปะทะกันหลายยก ผู้พิทักษ์กฎเทียเริ่มชินชากับท่าเฉยเมยของเหมยตู้ซาบ้างแล้ว ฉะนั้นยามนี้ได้แต่เค้นหัวเราะ ปลายตามองดูพวกเซียวเหยียนสองคนที่อยู่นอกวง กล่าวว่า คนของสำนักหมื่นแมงป่องล้วนเป็นเศษสวะกองหนึ่งโดยแท้ ถือไพ่เหนือกว่าชัดๆ กลับพ่ายแพ้ยับเยินปานนี้ ปากแม้ด่าทอ แต่ผู้พิทักษ์กฎเทียก็ทราบ การโรมรันกับเหมยตู้ซาจะยืดเยื้อไม่ได้แล้ว ไม่เช่นนั้นเมื่อใดที่วงต่อสู้ของเซียวอีเซียนกับเซียปี้เหยียนรู้ผลแพ้ชนะ ทางฝั่งเขาก็จะปรากฏความพลิกผันตามไปด้วย ถ้าผู้ชนะคือเซียปี้เหยียนยังพอทำเนา แต่ถ้าเซียวอีเซียนได้ชัย ต่อให้เป็นผู้พิทักษ์กฎเทียก็จำต้องยอมรับ การเผชิญหน้ากับเหมยตู้ซาและเซียวอีเซียน ที่มีพลังฝีมือคู่คี่กับเขา โอกาสชนะของเขาแทบจะเป็นศูนย์ เพราะเขารู้จักกายพิษมหาภัยของเซียวอีเซียนดี เมื่อใดที่ปลดปล่อยถึงขั้นสูงสุดอานุภาพร้ายแรงเหลือประมาณ ด้วยเหตุนี้แต่เซียปี้เหยียนพ่ายแพ้ เขาก็ไม่รู้สึกแปลกใจ ต้องรีบเผด็จศึกแล้ว นึกท้อถอนอ่อนใจ ผู้พิทักษ์กฎเทียยื่นฝ่ามือออก หมอกดำกลุ่มหนึ่งแยกตัวออกมา ลอยล่องอยู่เบื้องหน้า หมอกดำมีคลื่นวิญญาณอันเข้มข้น มองดูหมอกดำกลุ่มนี้ยังปวดใจ ผู้พิทักษ์กฎเทียลังเลเล็กน้อย ก่อนกัดฟันแน่น พลันขยับท่ามือ หมอกดำกลุ่มนั้นขยายใหญ่และหดลงอย่างฉับไว ทันใดนั้น ร่างวิญญาณพร่าพรายร่างหนึ่งโผล่พรวดจากในนั้น ทันทีที่ร่างวิญญาณปรากฏ ผู้พิทักษ์กฎเทียอ้าปากพ่นควันดำสายหนึ่งห่อหุ้มมันไว้ แต่ร่างวิญญาณที่ถูกควันดำห่อหุ้มคล้ายสัมผัสได้ถึงบางอย่าง จึงดิ้นพล่านอย่างรุนแรง คลื่นวิญญาณสุดสยองสายหนึ่งแผ่กระจายออกมาไม่หยุดยั้ง และเห็นร่างวิญญาณขัดขืน ผู้พิทักษ์กฎเทียเค้นเสียงออกจากจมูก พลันอ้าปาก พลังแกร่งกล้าวขุมหนึ่งสูบร่างวิญญาณนั้นเข้าปากทันที หลังกลืนกินร่างวิญญาณนี้หมอกดำที่อบอวลรอบกายผู้พิทักษ์กฎเทียเปลี่ยนเป็นหนาแน่นขึ้นนำซ้ำกลิ่นอายยังเปลี่ยนเป็นล้ำลึกแก่กล้าหลังจากนั้นผู้พิทักษ์กฎเทียกลับไม่ได้หยุดมือแต่พ่นร่างวิญญาณจากในหมอกดำกลุ่มนั้นออกไปอีกร่างหนึ่งตามด้วยกลืนกินหลังกลืนกินร่างวิญญาณมากขึ้นหมอกดำพิสดารนั้นยิ่งทวีความหนาแน่นกลิ่นอายของผู้พิทักษ์กฎเทียก็แกร่งกร้าวขึ้นทุกขณะ ชัยลิ้นลงมืออย่าให้มันกลืนกินวิญญาณอีก นอกวงต่อสู้เซียวเหยียนตะลึงลานกับพฤติกรรมนี้ของผู้พิทักษ์กฎเทียเช่นกันพลันฉุดคิดถึงเรื่องที่ผู้พิทักษ์กฎอู่กลืนกินวิญญาณของหยุนซาน ยามนั้นรีบตะโกนบอกแม้ร่างวิญญาณเหล่านี้ไม่แข็งแกร่งเท่ากับวิญญาณของหยุนซานแต่เหนือกว่าที่จำนวนหากกลืนกินมากเข้าย่อมทำให้พลังฝีมือของผู้พิทักษ์กฎเทียสูงขึ้นอักโขสิ้นเสียงเซียวเหยียนเหมยตู้ซาถาโถมในพริบตากระบี่ยาวพกพากระแสลมดุทมิฬทะลวงฝ่ามวลอากาศแทงใส่หมอกดำที่ลอยคว้างเบื้องหน้าผู้พิทักษ์กฎเทียกลุ่มนั้นลมกระบี่ทะลุเข้าหมอกดำผู้พิทักษ์กฎเทียสีหน้าแปลเปลี่ยนขณะจะเคลื่อนไหวหมอกดำตรงหน้าพลันระเบิดกระจายร่างวิญญาณเป็นสายๆพุ่งกระจูดก่อนแยกย้ายเตลิดหนีทุกทิศทุกทางต่อหน้าต่อตาพวกเซียวเหยียนที่มองดูด้วยอาการตะลึงตาค้าง นี่คือร่างวิญญาณทั้งหมดหรือและเห็นร่างวิญญาณนับร้อยร่างเซียวเหยียนรู้สึกปากคอแห้งผากพวกตำหนักเจตผู้จะสะสมร่างวิญญาณมากมายปานนี้ไปทำอะไรบัดซบบังอาจทำลายถุงเก็บวิญญาณของข้า เห็นร่างวิญญาณพากันตะบึงหนีกระเจิดกระเจิง ผู้พิทักษ์กฎเทียพลันสองตาแดงก่ำกลิ่นอายสังหารแผ่พุ่งจากในกายอย่างรุนแรงร่างวิญญาณเหล่านี้เขาต้องใช้เวลาเก็บรวบรวมถึง1 ปีหากคราวนี้กลับไปมือเปล่าไม่มีของส่งมอบตามจำนวนที่เบื้องบนต้องการเช่นนั้นจุดจบ เมื่อนึกถึงบทลงโทษหลังจากไม่อาจลุล่วงภารกิจจิตสังหารของผู้พิทักษ์กฎเทียยิ่งลึกล้ำและเมื่อจิตสังหารลึกล้ำถึงแก่นเขาแผดคำรามอย่างคลุ้มคลั่งในที่สุดโซ่ตรวนสีดำประหนึ่งอสรพิษก็มิปานตวัดมาทางเหมยตู้ซายังกราดเกรี้ยวเผชิญกับท่าจู่โจมแฝงเพลิงพิโรธของผู้พิทักษ์กฎเทียเหมยตู้ซาพลุนพลันถอยกายพลังงานสีรุ้งพวยพุ่งกระบี่ในมือกลายสภาพเป็นลำแสงสีรุ้งสายหนึ่งพุ่งชนกับโซ่ดำ เคร่ง เสียงกังวานใสแพร่ดังคลื่นกระแทกสาดซัดจากจุดปะทะห่วงอากาศสั่นสะเทือนกระบี่ในมือเหมยตู้ซาระเบิดกระจุยส่วนนางครางอึกในลำคอร่างลอยละลิ้วกลับหลังวันนี้ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครมาจากไหนเราผู้พิทักษ์กฎจะต้องสูบวิญญาณของเจ้ามาแทนที่วิญญาณที่หนีไปเหล่านั้นให้จงได้ เสียงบันดาลโทสะของผู้พิทักษ์กฎเทียดังลั่นตามด้วยตรวนดำ5 เส้นพุ่งกราจากในกายบนตรวนทุกเส้นปกคลุมด้วยไอหมอกสีดำพิสดารเทียบกับครู่ก่อนยังหนาแน่นกว่าเป็นเท่าตัวคล้อยหลังเสียงแผดของเขาตรวนดำ5 เส้นนั้นพลันมุดลงแหวกมวลอากาศดังสวบสวบไล่ล่าสังหารไปทางเหมยตู้ซาเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์กฎเทียที่ระเบิดท่าโจมตียังดุเดือดเหมยตู้ซาตกเป็นร้องในบัดดลแต่หลบหลีกไม่หยุดยั้ง เซียวเหยียนและจือเหยียนนอกวงต่อสู้และเห็นสถานการณ์ของเหมยตู้ซาต่างสีหน้าแปรเปลี่ยน ข้าจะไปช่วยพี่ชายลิน จือเหยียนมุ่นคิ้วอย่างร้อนใจร่างขยับวูบโถมปราดขึ้นหน้ากลับถูกเซียวเหยียนรั้งไว้พลังฝีมือของเจ้าเข้าไปก็เป็นได้แค่ตัวถ่วงเซียวเหยียนส่ายหน้ากล่าวเสียงขรึมช่วยคุ้มกันข้าอย่าให้ใครมารบกวน จบคำเซียวเหยียนสูดหายใจลึกยกฝ่ามือขึ้นช้าๆประสานเป็นท่าพิสดารความเร็วในการสับเปลี่ยนท่ามือยิ่งมายิ่งไวจนกระทั่งถึงขั้นปรากฏเงาซ้อนเป็นแผ่นผืนและบนหน้าผากมีเหงื่อเย็นไหลชุ่มสีแดงระเรื่อบนหน้าค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความขาวซีดจือเหยียนด้านข้างแลเห็นเซียวเหยียนหน้าซีดลงทุกทีอดร้อนรุ่มในใจไม่ได้แต่นางไม่กล้าส่งเสียงรบกวนเพราะนางรู้สึกได้เซียวเหยียนในเวลานี้คล้ายกำลังอุ่นเครื่องทักษะยุทธที่ทรงอานุภาพสูงสุดชนิดหนึ่งหากสำฤทธิ์ผล จะกลายเป็นหนึ่งท่าโจมตีที่ทำให้ผู้พิทักษ์กฎเทียต้องกระอักโลหิตแน่นอนนี่หมายถึงกรณีที่อุ่นเครื่องสำเร็จเพราะตราพลิกสมุทรอันดับสองของเคล็ดตราจักรวาลนี้ต่อให้เป็นเซียวเหยียนก็ไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยแต่ห้วงฉุกละหุได้แต่ภาวนาให้กำลังความสามารถของเขาเข้มแข็งพอ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ